สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีพี่โอ สวัสดีพี่ไตรรัตน์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีคุณแม่ด้วยค่ะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสอบถามค่ะ พี่ไตรรัตน์ค่ะว่าซื้อรถกับพี่รัตตี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีครับอ่าไม่กักดี
คันนี้เป็นเงินสดหรือว่าไฟแนนซ์คะพี่ไตรรัตน์
<laughs> ไฟแนนซ์ครับ
เป็นไฟแนนซ์นะคะเอ่อขออนุญาตสอบถามพี่ไตรรัตน์ค่ะ
ครับ
พี่ไตรรัตน์ทำอาชีพอะไรคะ
พนักงานบริษัทครับ
เป็นพนักงานบริษัทนะคะ แล้วก็วันนี้บรรยากาศการมารับรถเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดีครับราบรื่นไปด้วยดี
แล้วก็การบริการการต้อนรับภายในโชว์รูมของเราอะค่ะ
ก็ดีครับ ดี
แล้วก็อยากสอบถามพี่ไตรรัตน์ค่ะ คันนี้เป็น Ford คันแรกไหมคะ
ครับใช่ครับ
ทำไมต้องเป็น Ford คะพี่ไตรรัตน์
ก็ มีเทคโนโลยีครับที่ดีก็ก็เลยสนใจ ครับ
การยื่นไฟแนนซ์นานไหมคะ
ไฟแนนซ์ไม่นานครับ
ใช้เวลาการยื่นกี่วันคะบอกได้ไหมคะพี่
อาทิตย์เดียว
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะไม่เกินนั้น
ไม่เกินนั้นครับ
อ๋อ โอเคค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ไตรรัตน์พี่โอแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ